สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รพสตนาโกนะคะรพสตนาโกเป็นสถานที่ทำงานที่น่าอยู่น่าทำงานของคนพิการนะคะ ดิฉันนาง Pramual Pankumkao พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นนจพของรพสตนาโกนะคะรพสตนาโกของเรานี้จ้างคนพิการมาร่วมปีที่ 6 แล้วนะคะ มีคนพิการทำงานกับเราทั้งหมด 4 ท่านนะคะ ท่านแรกก็คือคุณสมพรหานคำนะคะ มีความพิการทางด้านการมองเห็นนะคะ จ้างงานโดยบริษัท SC Management จำกัดนะคะ แล้วก็คนที่สองคุณพันนภาชัยสุขนะคะ มีความพิการทางด้านการได้ยินค่ะ จ้างงานโดยบริษัทปาโลเมติกจำกัดนะคะ แล้วก็ คนที่สาม คุณ ดารุณีชื่นช้อยนะคะ มีความพิการทางด้านจิตใจนะคะ จ้างงานโดยบริษัทปาโลเมติกจำกัดเช่นกันนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายคือคุณทองคำชัยสุขนะคะ มีความพิการทางด้านสายตานะคะ จ้างงานโดยบริษัทปาโลเมติกจำกัดเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ คนงานคนพิการของเราอีกคนนึงนะคะ ขอแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ผมนายทองคำชัยสุขครับ มีหน้า
มีความพิการทางด้านไหนคะ
ที่ ทางสายตาครับ
ค่ะ อันนี้คือ คนพิการทางด้านสายตานะคะ ชื่อทองคำชัยสุขนี้เราจะให้มีหน้าที่ในการตัดหญ้านะคะ แล้วก็ดูแลภูมิสถาปัตย์ของรพสตทั้งหมดนะคะ ที่มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่นะคะ แล้วก็จะให้ทองคำดูแลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ตัดตกแต่งต้นไม้นะคะ ดูแล ดอกไม้ต้นไม้ต่างๆนะคะ ให้มีความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่หลักของทองคำเลยนะคะ แล้วหน้าที่อื่นที่ทำมีอะไรบ้างคะ
มีการปลูกสมุนไพรครับ
ค่ะ
และดูแลบำรุง รดน้ำพรวนดิน ห้องสมุนไพรครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทองคำมีความถนัดก็คือเป็นช่างไม้ช่างปูนนะคะ อันนี้คือเป็นความสามารถแล้วก็มีทักษะพิเศษของคนพิการที่จะช่วยเราในการ ซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้อง ซ่อมแซมโต๊ะเก้าอี้นะคะ ที่อยู่ในรพสตที่มีการชำรุดนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทองคำอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นทักษะ ที่คนพิการได้รับในระหว่างการทำงานนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแนะนำคนพิการที่ทำงานนะคะ ด้านการคัดกรอง ด้านการรักษาพยาบาลนะคะ ก็มีคนพิการทำงานร่วมกับเราอีกหนึ่งคนนะคะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมพร อ่างคำเป็นคนพิการด้านการมองเห็นครับ
สมพรนี้จะมีหน้าที่ในการ ค้นแฟ้มประวัติครอบครัวนะคะ เวลาคนไข้มารับบริการก็จะไปค้นแฟ้มประวัติครอบครัวที่ห้องเวชระเบียนนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้คนไข้มาวัดไข้นะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็วัดส่วนสูง แล้วค่อยมาวัดความดันโลหิตนะคะ ตรงที่ตรงนี้นะคะ สมพรก็จะอยู่ข้างในนะคะ ก็ จะช่วยคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ในการพัฒนาทักษะของสมพรเราก็จะให้คำแนะนำในเรื่องการวัดความดัน กรณีที่ความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะแนะนำสมพรไป ค่าความดันโลหิตที่แนะนำไปค่าปกติไม่เกินเท่าไหร่คะ
40/90ครับ 140/90ครับ
140/90นะคะ ถ้าความดันโลหิตเกินกว่านี้ก็สมพรก็จะให้คนไข้นั่งพักหรือว่านอนพักก่อนแล้วค่อยมาวัดใหม่ จากนั้นก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่นะคะ นี่คือหน้าที่หลักนะคะของสมพรโดยตรงเลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการพีแพ็คยานะคะ เวลาเรามีคลินิกผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ ก็จะสมพรก็จะช่วย ในการนับยาเพื่อที่จะเตรียมไว้ให้คนไข้ผู้ป่วยเรื้อรังด้วยนะคะ นอกจากงานเหล่านี้แล้ว ที่ได้รับมอบหมายตรงนี้แล้ว งานเสริมอื่นที่เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำหรือว่าให้ทำนี่มีอะไรอีกบ้างคะ
ตัดแต่งกิ่งไม้ครับ ตัดหญ้า
ค่ะ
เช็ดโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์ครับ
ค่ะ แล้วก็
ซ่อมเครื่องตัดหญ้าครับ
อะไรอีก มอเตอร์ไซค์นะคะ
ซ่อมมอไซค์
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ถ้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆ
ซ่อมมอไซค์
นี้สมพรมีความถนัดในด้านนี้นะคะ ก็จะช่วยเราได้มากเลยนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของสมพรแล้วก็หน้าที่เสริมที่สมพรทำให้เราค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหน่วยงานค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการแนะนำทางด้านคนพิการที่ทำงานทางด้านทันตกรรมนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีคนพิการที่ทำงานช่วยเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งคนนะคะ ชื่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัฒนภาชัยสุข มีความพิการประเภททางด้านการได้ยินนะคะ
คนพิการที่ช่วยทำงานด้านนี้นะคะ ก็จะมีห้องนะคะ ห้องให้บริการนะคะ อันนี้ห้องตรวจคัดกรองนะคะสำหรับคนพิการที่จะตรวจคัดกรองคนไข้ที่มารับบริการให้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นห้องทันตกรรมนะคะ หน้าที่ของคนพิการในด้านห้องนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี จัด ส่งเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ทางทันตกรรมค่ะ
แล้วเราได้ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยไหมคะ
ทำค่ะ ทำความสะอาดห้องทันตกรรม
แล้วเครื่องมือที่เราจัดส่งให้เจ้าหน้าที่ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องมือทางด้านทันตกรรมนะคะ ก็จะมี คนพิการต้องมีความรู้ในเรื่องเครื่องมือนะคะ ลองหยิบ ตัวอย่างเครื่องมือออกมาหนึ่งชิ้น แล้วก็บอกเลยว่ามีชื่ออะไรแล้วก็ทำใช้ในงานประเภทไหนค่ะ
อันนี้หัวP10นะคะใช้ในการขูดหินปูนนะคะ
นอกจากนี้นะคะคนพิการก็ต้องได้เรียนรู้นะคะ จากเครื่องมือต่างๆของเราจะมีเครื่องมือมากมายนะคะทางด้านทันตกรรมนะคะทางด้านนี้ก็จะเป็น
ชุดถอนค่ะ
ชุดถอนนะคะก็จะมีชื่อนะคะคนพิการต้องจำให้ได้เพราะว่า จะได้ความมีความรวดเร็วในการที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่ อันนี้คือเป็นทักษะ หนึ่งระหว่าง คนพิการทำงานกับเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าอุปกรณ์ต่างๆใช้อะไรบ้างแล้วก็หยิบจับให้เจ้าหน้าที่ได้ถูกนะคะอันนี้คือเป็นทักษะคนพิการที่จะได้เรียนรู้ในการทำงานกับเจ้าหน้าที่ค่ะ นอกจากนี้ก็คือคนพิการก็จะมีหน้าที่ในการ ทำงานอะไรบ้างนอกเหนือจากในงานที่ห้องนี้แล้วค่ะ
ก็จะทำความสะอาดตัวอาคารหลวงปู่อมค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำตัวอาคารแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็น รดน้ำต้นไม้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อุปกรณ์นะคะที่ใช้แล้วเราก็จะมาจัดเก็บนะคะก็จะมีทั้งถังเครื่องมือที่ใช้แล้วถังผ้าเปื้อนขยะติดเชื้อแล้วก็ขยะทั่วไปนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของคนพิการที่จะเอาไปทำลายไปเก็บใน
ค่ะ
ขยะติดเชื้อก็ไปทิ้งในขยะติดเชื้อนะคะขยะทั่วไปก็จะอยู่ในขยะทั่วไปค่ะ นอกจากนี้แล้วก็มีเครื่องมือที่ต้องล้างอีกนะคะคนพิการก็จะ ทำหน้าที่ในการล้างเครื่องมือทางด้านทันตกรรมอีกด้วยค่ะ ไปนะคะก็จะมาพามาแนะนำคนพิการที่ดูแลทางด้านแพทย์แผนไทยนะคะของเรานี้มีคนพิการมาทำงานช่วยเจ้าหน้าที่ทางด้านแพทย์แผนไทยได้หนึ่งคนนะคะขอเชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดารุณีชื่นช้อย พิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรมค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เตรียมหม้อนึ่งลูกประคบค่ะ
ตอนนี้คนไข้มารับบริการนะคะแล้วเราก็ต้องให้คนพิการ มาเตรียมหม้อนึ่ง ลูกประคบสมุนไพรนะคะ คนพิการก็จะ ทำการประคบสมุนไพรนะคะให้คนไข้นะคะลองสาธิตการประคบดูสิคะ อันนี้เป็นทักษะนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มให้กับคนพิการในการช่วยเราในการดูแลคนไข้นะคะก็จะมีหน้าที่ในการประคบสมุนไพรอันนี้คือต้องห่อด้วยผ้าก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อว่าไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ อันนี้คนพิการก็จะทำการประคบสมุนไพรให้กับคนไข้ที่มารับบริการนะคะ เป็นทักษะหนึ่งที่เราได้ เพิ่มเติมนะคะได้เพิ่มเติมให้คนพิการได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อีกหน้าที่หนึ่งของคนพิการนะคะก็คือการดูแล ตู้อบสมุนไพรนะคะทำความสะอาดแล้วก็มาจัดเตรียมสมุนไพรเพื่อที่จะใช้ ให้ผู้คนไข้มารับที่มารับบริการได้ทำการอบสมุนไพรนะคะสำหรับสมุนไพรที่ใช้มีอะไรบ้างคะ
ส้มป่อยค่ะ
ใบส้มปล่อย
ใบส้มป่อย ใบเตย ใบหน้า ตะไคร้หอมค่ะ
อันนี้คือสมุนไพรที่เราใช้ในการอบสมุนไพรนะคะคนไข้ก็จะได้รับการอบสมุนไพรจากสมุนไพรเหล่านี้นะคะ โดยที่คนพิการได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นการเพิ่มทักษะให้กับคนพิการในการเตรียมสมุนไพรได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ให้ผู้มารับบริการได้รับสมุนไพรตามที่เจ้าหน้าที่ได้รับการแนะนำนะคะ นอกจากนี้นะคะ คนพิการก็จะมีการ ห่อลูกประคบนะคะห่อลูกประคบสมุนไพรนะคะ ทักษะที่เพิ่มขึ้นก็คือแต่ก่อนคนพิการก็จะห่อไม่สวยนะคะห่อไม่สวยแล้วก็ ช้าในการห่อถ้าตอนนี้ก็คือห่อได้สวยขึ้น แล้วก็มีความ ชำนาญแล้วก็มีความรวดเร็วในการห่อเพิ่มมากขึ้นค่ะอันนี้นอกจากหน้าที่ที่ได้ทำมาแล้วเนี่ยค่ะนอกจากนี้นี่คือคนพิการได้ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ซักผ้า พับผ้ากรอกข้อมูลของคนไข้ แพทย์แผนไทย
ค่ะ
ดูแลสวนสาธิตสมุนไพร เตรียมน้ำดื่ม ผู้มารับบริการแพทย์แผนไทยค่ะ
ก็คนพิการก็จะมีหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ นอกจากให้บริการทางด้านที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะตามที่ผู้พิการได้เล่ามานะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีหน้าที่ทำความสะอาดอาคารของหลวงปู่องค์สุกกาโมด้วยค่ะ สำหรับความคุ้มค่าและการแบ่งปันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทฟาโรเมติกจำกัด และบริษัท SP Management จำกัดนะคะ ที่ได้จ้างงานคนพิการทั้ง 4 ท่านได้มาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาโกของเราแห่งนี้นะคะทำให้การทำงานนี้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ประชาชนที่มารับบริการก็คือได้รับความสะดวก แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็องค์กรของเราก็ทำให้สถานที่สะอาดสะอ้านมีความสวยงามนะคะน่าอยู่น่าทำงานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในการออกทำงานในชุมชน คนพิการก็จะได้ร่วมออกกับเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปคัดกรองในการ ฉีดวัคซีนโควิดในชุมชนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่คนพิการร่วมทำงานกับเรานะคะ ในโครงการโมเดล 10 บาทนะคะ คนพิการทั้ง 4 ท่านก็เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นการสนับสนุนเพื่อที่จะให้คนพิการได้ทำงานในอนาคตต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการนี้ค่ะ ในโครงการ 70 วันนี้คุณสมพรได้เข้าร่วมอยู่ใช่ไหมคะ
เข้าร่วมครับ
เข้าร่วมนี้อย่างเช่นการออกกำลังกายนี่ทำอะไรบ้างคะ
ปั่นจักรยาน ซิทอัพ เล่น ดัมเบลครับ
อันนี้คือการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ครับ
การรับประทานอาหาร
กินรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับ กินผักผลไม้ ดื่มน้ำวันละ8 แก้วครับ
ค่ะ การพักผ่อน
การพักผ่อน พักผ่อนตั้งแต่4 ทุ่มถึง 6 โมงก็ตื่นนะครับ
แล้วพวกบุหรี่
บุหรี่
สุรา
ไม่สูบครับ
ไม่สูบ
สุราไม่ดื่มครับ
ไม่ดื่มเนาะสารเสพติดอื่นๆ
ไม่
ไม่มีใช่ไหมคะโอ้ดีมากเลย
ไม่มีครับ
ทีนี้จะพูดถึงอาชีพเสริมเนาะสมพรมีอาชีพเสริมอะไรบ้าง
มี ไปรับจ็อบที่ร้านซ่อมครับ
อ่า
แล้วก็หยอดน้ำกรด
ก็จะมีรายได้เสริมตรงนี้เนาะ
หยอดน้ำกรดที่สวน
อ๋อ
ยางครับ
สวนยางมีสวนยางด้วยใช่ไหมคะแล้วมีเงินออมการออมออมยังไง
ออมเดือนละ 4,000 หรือ 3,000 เป็นบางเดือนครับ
ต่อเดือนใช่ไหมคะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือรายได้ที่คนพิการได้รับก็เกิดจากการจ้างงานของบริษัทนะคะก็ในตอนนี้ก็คืออยากให้สมพรได้กล่าวขอบคุณบริษัทที่จ้างงานเราในครั้งนี้ค่ะ
ต่อเดือนครับ ขอขอบพระคุณบริษัท เอสซีเมนต์จำกัดครับ ที่ สนับสนุนคนพิการ ที่ได้ทำงานอยู่ที่รพ.สต.นาโก ถือว่าใกล้บ้านครับ มี ดูแลครอบครัวได้ครับ ดูแลชุมชนครับ
ในโครงการ70วันคุณทองคำได้เข้าร่วมอยู่ใช่ไหมคะ
ไปเข้ารอบครับ
แล้วทำให้ร่างกายเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพดีขึ้นครับ
การปฏิบัติตัวทำยังไงบ้างการออกกำลังกายโดยอะไรคะ
ออกกำลังกายยืดพื้นครับ
วันละเท่าไหร่
วันละ10 ครั้งครับ
10 ครั้งอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
3 4 5 วันครับ
โอเคแล้วการดื่มน้ำพักผ่อน เป็นยังไง
การ ดื่มน้ำพักผ่อน ก็
ดื่มน้ำวันละ
8 แก้วครับ
8 ถึง 10 แก้วนี่ถึงอยู่เนาะ
ครับ
แล้วการพักผ่อนนะคะ
พักผ่อนเพียงพอครับ
แล้วอาหารหวานมันเค็ม
ก็ลดครับ
กินยังไง ลดอยู่เนาะแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่
ก็ลดครับ
ก็ลดอยู่
ครับ
ตอนนี้การออกกำลังกายก็คือ ทำยืดพื้นเนาะ
ครับ
ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็ผลพลอยได้จากโครงการ70วันของที่คนพิการเข้าร่วมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการออมแล้วก็อาชีพเสริมตอนนี้ทองคำมีการออมอยู่ไหมคะ
มีครับ
เดือนละกี่บาท
3,000 บาทครับ
3,000 บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็มีเงินเก็บอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะคนพิการก็มีเงินเก็บนะคะแล้วก็อาชีพเสริมที่ทำตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ทำนาทำไร่ครับ
ทำนาทำไร่นะคะมีกรีดยางด้วยนะคะเป็นอาชีพเสริมของคนพิการในการทำงานร่วมกับรพ.สต.ครั้งนี้ก็เป็น
กรีดยาง
ที่บริษัทได้จ้างงานนะคะก็อยากให้คนพิการ ได้ขอขอบคุณบริษัทที่จ้างงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ บริษัทเปาโลเมติกจำกัดที่อนุเคราะห์พวก กับผมคนพิการได้ทำงานอยู่ใกล้บ้าน ขอขอบคุณครับ
โครงการ70วันมหัศจรรย์นี้ของฉันนี้ได้เข้าร่วมไหมคะ
เข้าร่วมค่ะ
แล้วมีการปฏิบัติตัวอย่างไรหรือว่าทำให้สุขภาพเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
การออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย สัปดาห์ละ 6 วัน
อ่า
วันละ 30 นาทีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ พวกผักผลไม้ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าวันละ 8 แก้ว
ค่ะ การนอนหลับพักผ่อนเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
โอเคค่ะแล้วทำให้สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะนี่คือ ผลดีของการเข้าร่วมโครงการมหัศ70วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะคือคนพิการก็ทำให้สุขภาพดีแล้วก็สามารถทำงานกับเราอย่างเข้มแข็งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการออมนะคะคนพิการมีการออมอย่างไรแล้วก็มีอาชีพเสริมที่ทำที่บ้านอย่างไรบ้างคะ
มีเงินเก็บออมจากธนาคารหมู่บ้าน ประมาณ 100,000 บาทค่ะ แล้วก็ มีอาชีพเสริม กรีดยาง ทำนา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วการออมนี่คือออมเดือนทุกเดือนไหมคะหรือว่าออมเป็นปีคะ
ออมเป็นรายเดือนค่ะ
โอเคค่ะออมเป็นรายเดือนเนาะทำให้มีรายได้จากการออมนี้นะคะแล้วก็มีรายได้เสริมจากการกรีดยางด้วยนะคะ ในการมาทำงานกับรพสตนี้ก็คือ เป็นการจ้างงานจากบริษัทนะคะเอกชนก็คืออยากจะให้คนพิการได้ขอขอบคุณนะคะบริษัทที่จ้างงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ฉันขอขอบคุณบริษัทเปาโลเมดิกจำกัด ที่ให้โอกาส สนับสนุนจ้างคนพิการได้ทำงาน ที่ดี ใกล้บ้าน ทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว ทำให้ มีรายได้มาดูแล ญาติพี่น้อง ในชุมชน
ในโครงการ70วันมหัศจรรย์ของฉันนี้คุณดารุณีได้เข้าร่วมอยู่ใช่ไหมคะ
เข้าร่วมค่ะ
แล้วทำอะไรบ้าง
การออกกำลังกายก็จะเดินแบ่งแผน 30 นาที สัปดาห์ละ5 วันจะ
แล้วอย่างอื่นล่ะคะ
รับประทานอาหารให้เพียงพอ
การนอนหลับล่ะ
นอนหลับให้เพียงพอค่ะ
ดื่มน้ำวันละเท่าไหร่คะ
ดื่มน้ำวันละ8 แก้วค่ะ
หวานมันเค็มนี้เอาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ ลดลงค่ะ
และจากโครงการนี้ทำให้ร่างกายเป็นยังไงบ้าง
แข็งแรงสุขภาพจิตใจดีขึ้นค่ะ
อันนี้คือผลพลอยได้ที่ได้จากโครงการนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่มีโครงการนี้ให้คนพิการได้ปฏิบัติตัวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการออมนะคะดารุณีนี้ตอนนี้มีเงินออมอยู่ใช่ไหมคะ
มีค่ะ
แล้วออมมันเดือนละเท่าไหร่คะ
เดือนละ5,000 บาทค่ะ
แล้วก็ อาชีพเสริมนอกจากทำงานตรงนี้แล้วมีอะไรบ้าง
อาชี พเสริมก็จะ กรีดยางเลี้ยงวัวทำนาค่ะ
อันนี้คืออาชีพเสริมของคนพิการนะคะ ก็จะมีอาชีพเสริมที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ได้รับการจ้างงานที่ได้มาทำงานตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนะคะก็อยากให้คนพิการได้กล่าวขอบคุณบริษัทที่จ้างงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอขอบพระคุณค่ะบริษัทเปาโลเมดิกจำกัด ที่สนับสนุนจ้างงานคนพิการ
ทำให้เกิดอะไรบ้างคะ
ทำให้เกิด มีเงินเก็บออมใช้ภายในครอบครัว
อ่า
ทำงานใกล้บ้าน ช่วยเหลือสังคมค่ะ
อ่า
ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณ